ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่งาน BYD เปิดตัว New BYD ATTO 3 รุ่น 2024 นะครับ จะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่นะคะ คุณประธานวงพรประภาค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ATTO ของเราเนี่ยก็เป็นรุ่นที่มีความหมายกับเรามากๆนี่เป็นรุ่นแรกเลยที่เราเปิดตัวเมื่อปีกว่าที่แล้วนะฮะแล้วก็จำนวนรถ ATTO ที่อยู่ในถนนตอนนี้ก็มีvolume ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นรุ่นที่special place in our heart ดีกว่านะครับสำหรับทั้ง BYD ทั้ง เรเว่ เมืองไทยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนเราจะไปเจอว่าไอ้โมเดล 2024 ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างผมขอ recap สั้นๆนะครับว่าปีที่ผ่านมาเรามีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง success อะไรบ้างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ cap อยู่ประมาณ 40% ของตลาด EV ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เราเป็นอะไรที่เราภูมิใจมากๆนะครับ แล้วเราก็พยายามจะ เป็น number one ตลอดไปนะครับตั้งแต่วันนี้ goal เราก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่พี่ๆถามนะครับว่า goal ของเราเนี่ย คืออะไรของเราเนี่ย top 5 within 5 year ก็ยังเป็น goal ที่เราคิดว่า ยัง reachable สำหรับปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยมาแน่ๆนะครับพี่ๆก็รอลุ้นไปกับเราได้นะฮะก็จะมีมาทั้งหมด 5 รุ่นภายในปีนี้นะครับ แล้วก็ goal ของเราเนี่ยภายใน 2025 เนี่ยเราก็จะ cover ให้ได้ทุก segment ในตลาดนะครับเราเชื่อว่าในปี 25 เนี่ยพอเรามี product segment ที่เต็ม stream ทุก segment เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย จะขยายจะโตแล้วก็ success ได้อย่าง rapid ที่สุดนะครับสำหรับ network นะครับก็พี่ๆก็ทราบอยู่แล้วตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 100 นะครับก็แถมมาให้ 1-2 ที่ตอนนี้ที่เพิ่งเสร็จไปนะครับแล้วก็ภายในปีนี้เรา confirm แน่นอนนะครับ 200 โชว์รูม นะครับภายในปีนี้ก็เป็นแผนการที่เราเชื่อว่าเราทำได้อย่างไม่ยากนะครับตอนนี้หลายๆอย่างก็ in process เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ spare part คราวที่แล้วที่เราเจอกันเนี่ยเป็น spare part ที่เก่าของเรา อีกเร็วๆนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญพี่ๆไปที่ใหม่ของเราที่จะมี square footage เนี่ยประมาณขึ้นไปถึง 18,000 ตารางเมตรนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยหมดละอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับ ATTO ครับ รุ่นใหม่ เข้ามาของเราก็จะมีด้วยกัน 2 สี จะเป็นตัว Dynamic กับ Premium นะครับ ราคาคาดการณ์ของเราออกมาก็จะเป็นที่ 8999 กับ 9499 ครับ นะครับ แล้วก็ r e v e Care ของเราเนี่ยเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาเข้าไปใน detail มากกว่านี้ แต่ว่ามูลค่าอยู่ประมาณ 200,000 บาท
ราคาในยอดเยี่ยมมาก ๆ แล้ว Product นะคะ โดย BYD ATTO 3 2024 เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะคะ รองประธานฝ่ายบริหารการตลาด เรเว่ ออโตโมทีฟ จำกัดนะคะ จะมาเฉลยเรื่องนี้กัน ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิรศักดิ์ชื่นอารมณ์ค่ะ
เรามาดูกันนะครับ จริงๆ ราคาที่เขาเรียกว่าไม่มีการปรับราคาหรือว่าราคาออกมาได้ดีขนาดนี้พี่ๆอาจจะมองว่าเอ้ยมีการตัดฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรหรือเปล่า จะบอกได้เลยครับ เราไม่ได้ตัดฟีเจอร์หรือฟังก์ชันอะไรออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา walk through นะครับว่ามีอะไรบ้างในการที่เปลี่ยนนะครับ อย่างแรกที่คุณพกเรียนไปนะครับ ก็คือจะมีทั้ง Dynamic ซึ่งเป็นเอาง่ายๆคือเป็นเกรดใหม่เข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้ทางลูกค้าเนี่ยได้มี โอกาสในการเป็นเจ้าของไม่เกิน 900,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ ด้านหน้าเราบอกได้เลยว่าดีไซน์เนี่ยก็ยังคงในเรื่องของ less is more หรือว่าในเรื่องของความพรีเมียมแล้วก็ tough ขึ้นมานะครับ โดยการที่เราตกแต่งนะครับ D-pillar นะครับ หรือว่าตัว Window Molding นะครับ เป็นสีดำนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีความ พรีเมียมแล้วก็มีความดุขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราบอกได้เลยว่ามันมีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงตัว Tailgate Emblem นะครับ เมื่อก่อนเราจะติดคำว่าอะไรครับพี่ ข้างหลัง BYD ย่อจากอะไรพี่ Build Your Dream ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราพยายามเป็นในเรื่องของตัว global brand นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยเอาคำว่า BYD Emblem นะครับ เข้ามาติดในตัว tailgate หลังนะครับ รวมถึงฝาท้ายก็ยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับสำหรับตัว Premium นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่าภายในตัวนี้ภายในใหม่นะครับ ภายในใหม่เลยนะครับ เป็นตัว Blue Black นะครับสำหรับสีเทานะครับ แต่ถ้าเป็นรถสีขาวนะครับ ก็ยังเป็น Blue Grey นะครับที่เป็นเหมือนปัจจุบันนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นทำให้มีผมว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการของลูกค้าได้ดีมากขึ้น เพราะว่าเรามีการทำ survey ทำพวก research ต่างๆนะครับ บอกว่าเอ๊ะสีขาวหรือสีเทาเนี่ยมันเลอะง่าย เพราะฉะนั้นทางเราก็เลยบอกไปทาง BYD Headquarter ว่าเราอยากได้สีอะไรที่มันเป็นสี dark tone เพราะฉะนั้นทาง BYD เขาก็เลยทำสี Blue Black มาให้เรา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็นการตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆ แล้วเราก็รับฟังเสียงลูกค้าจริงๆนะครับสำหรับตัวอันที่เปลี่ยนอีกอันนึงนะครับ เรายกในเรื่องของตัว infotainment นะครับ display กลางเนี่ยนะครับมาให้เลยนะครับ ก็คือเอาจาก Seal มานั่นแหละนะครับ ก็คือขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ซึ่งก็ถ้าดูในเรื่องของตัว Android Auto ในAndroid TV ในรถเนี่ยผมว่าถ้าดูข้างหน้าเนี่ยอาจจะดูได้ไม่ถนัดนะ เพราะผมตายาวด้วยนะฮะ มันก็จะใหญ่มากครับ มันจะใหญ่จริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่ดูข้างหลังด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับมาแล้วนะครับ 5.25 นะครับ จาก 92 นะครับ เราก็ทำแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้น ทุกอย่างเรามี Certification เรามีการทำในเรื่องของ Test Result เพราะฉะนั้นเราต้องส่งสมอส่งอะไรทุกอย่างแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับที่เราไม่ได้เขี่ยตัวเลขมันขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ blade แบตเตอรี่อย่างที่เรารู้กันเทคโนโลยี blade แบตเตอรี่เนี่ยอย่างแรกเลยมีความ safety ครับ อย่างที่ 2 ทนทาน อย่างที่ 3 ในเรื่องของการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาให้กับตัวมอเตอร์ได้มีประสิทธิภาพดีมากนะครับ รวมถึง performance ของเขานะครับ ก็จากที่เรา ขายรถมาเนี่ยประมาณเป็นปีแล้วนะครับ เราก็ในเรื่องของตัว blade แบตเตอรี่เนี่ยก็จะสามารถ test ได้เลยว่าเขามี durability ดีขนาดไหน มีความทนทานได้ขนาดไหนนะครับ ต่อมานะครับตัว Dynamic นะครับจะมากับ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ก็บางคนเขาก็จะเรียกล้ออัลลอยดีไซน์ดอกไม้นะครับ บางคนล้อดีไซน์ใบพัดอะไรเงี้ยครับ ก็ตัวนี้นะครับมันก็จะมาสำหรับตัว Dynamic นะครับ ก็จะมา ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ รวมถึงการอัปเกรดซอฟต์แวร์ คือผมว่ารถทุกวันนี้มันกลายเป็น gadget มันกลายเป็นเหมือนโทรศัพท์รถก็เช่นกันครับ เราอัปเกรดตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ ตัว Start อัตโนมัติ พี่งงไหมว่า Start อัตโนมัติคืออะไร เข้าไปปุ๊บ Start เลย ไม่ใช่นะครับ คือเหยียบเบรกเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกด push start แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไม่มี push start เราก็คือกดเราเหยียบเบรกปุ๊บรถสตาร์ทเลยนะครับ สามารถขับต่อได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ รวมถึงตัวนี้นะครับมี หลาย ๆ ท่านนะครับ คืออันนี้ก็เป็นเสียงจากลูกค้าเช่นกันนะครับ customer feedback มาบอกว่า เฮ้ยทำไมรถคุณปิดในตัว DRL ไม่ได้ เพราะว่าบางท่านเนี่ยไปจอดรับลูกเรียนพิเศษ พอจอดปุ๊บ แสงแยงตาชาวบ้านใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำยังไงก็ได้นะครับ สามารถที่จะปิด DRL ได้ไหมทาง BYD ก็บอกว่าถ้าลูกค้า feedback มาขนาดนี้เราก็ต้องทำให้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่ปิด DRL ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการลูกค้าจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ infotainment นะครับ ก็คือคาราโอเกะนะครับ เราก็มีตัวแอปพลิเคชันคาราโอเกะได้นะครับ ไม่ใช่มีแค่ฟังก์ชันคาราโอเกะอย่างเดียวนะครับแอปพลิเคชันอย่างเดียวนะฮะต่อไปเราจะมีไมค์ขายด้วยนะครับพี่ๆสามารถที่จะไปซื้อไมค์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขับไปร้องไป อันนี้เป็นเทคนิคนะครับอัปเดตนะครับสเปค อย่างที่ผมเรียนว่าสเปคไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าลดลงในราคาที่จับต้องได้ขนาดนี้นะครับ ในเรื่องของตัว DC Charge นะครับก็เป็น 70 อีกอันหนึ่งนะครับล้อของพรีเมียมนะครับ ตอนนี้ยางไม่ใช่ G แล้วนะครับ เป็นยาง global brand นะครับ ก็คือเป็น Continental นะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้น หน้ากว้างขึ้นนะพี่ ก็คือ 3 235 50 18 นะครับ ถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น 215 55 และ 18 เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่ามันเสริมในเรื่องของการที่ทำให้เกาะถนนมากขึ้นนะครับ หน้ายางกว้างมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของDynamic นะครับ ก็ยังเป็น 21560 R15 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นในเรื่องของตัวฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่มีการแตกต่างนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว infotainment นะครับ infotainment เนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ตัว Dynamic เนี่ยจะใช้รุ่นปัจจุบันก็คือ 12.8 นิ้ว แต่ถ้าเป็นในเรื่องของตัว Premium จะเป็นเอาของซิลมาเลยนะฮะก็คือ 15.6 นะครับ แล้วก็ Audio นะครับก็จะเป็น 6 speed กับ6 speaker กับ 8 speaker นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว tailgate ถ้าเป็น tailgate Premium เนี่ยจะสามารถที่จะเป็น one touch ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของตัว Dynamic อาจจะต้องเปิดเองนะครับพี่ เพราะราคาขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเข้าใจสักนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นตัว Safety Feature บอกได้เลย Safety Feature เราให้ความสำคัญกับ Safety Feature และให้ความสำคัญกับการใช้งาน Safety มาก ๆ เพราะฉะนั้นขนาดรุ่นเริ่มต้น เราไม่มีการตัด Safety Feature ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อใจได้เลยว่ารถ BYD ATTO 3 คันนี้ก็ยังมีให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น forward collision alert rear collision alert blind spot warning lane departure warning lane keeping assist rear cross traffic rear cross traffic braking นะครับ ไม่ใช่แค่ warn อย่างเดียวนะครับ สามารถที่จะเบรกอัตโนมัติให้ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็บอกว่าจัดเต็มนะครับสำหรับตัว Dynamic ก็จัดเต็มแล้วนะครับ มีทุกอย่างให้นะครับ ให้เลือกสรรนะครับ Airbag ก็มา 7 จุดนะครับ ก็สีถ้าเป็นพรีเมียมกับตัว Dynamic จะมี 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวก็คือ Frost White นะครับ แล้วก็Graphite Grey นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สียอดนิยมของคนไทยครับ ก็คือสีขาว สีดำ สีเทานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Target Customer บอกได้เลยว่าเราจับกลุ่มในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น New Generation Couple and Family นะครับ จะเป็นคู่รัก จะเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะต้องใช้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เป็น multi lifestyle มากๆ เขาอาจจะชอบอยู่บ้าน อาจจะชอบดูหนัง อาจจะชอบช้อปปิ้ง ชอบ camping ชอบท่องเที่ยว บางท่านก็อาจจะชอบท่องเที่ยว ก็คือสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ได้ในการขนของนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ พี่ๆถ่ายได้เลยนะครับ ไฮไลท์นะครับ เป็นที่แรกและที่เดียวที่เราจะบอกนะครับว่า Car Display ในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้มีอะไรบ้าง พอไหมครับพี่ 7 รุ่นนะครับ มีอะไรบ้าง Seal U พี่ๆอยากเห็น Sealion พี่ๆไป search กันแล้วนะครับ Sealion เป็นไง แล้วก็น้องเล็ก Seagull นะครับ แล้วก็ตัวอย่างหวัง U9 บอกได้เลยว่าอย่างหวัง U9 เนี่ยกว่าดรคุณพกจะเอามาได้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆในการที่เอาไปโชว์ในต่างประเทศนะครับ รวมถึงซ่งแม็กซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเป่าไฟนะครับ เป่าไฟก็มีนะครับ แล้วก็เดนซ่า D9 ซึ่งเป็นรถตู้พรีเมียมไฟฟ้านะครับ 100%นะครับ ต่อไปเราบอกได้เลยว่าตอนนี้เราเป็นในเรื่องของ global company จริงๆนะครับ เพราะว่าเราได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจริงๆสำหรับยูโร 2024 ที่จะจัดขึ้นที่เยอรมันนะครับ ในเดือน June ถึง July นี้นะ
สำหรับตัว แคมเปญเมื่อกี้เห็นย้ำๆแล้วนะครับที่ทางคุณพงษ์ได้บอกผมขออนุญาตมาขยายความอีกทีหนึ่งสำหรับตัว ATTO 3 นะครับ Model Year ของตัว 2024 นะครับแน่นอนฮะเรื่องดอกเบี้ยพิเศษคือ 1.98 นะครับแล้วก็ ทั้งหมดของตัว Level Care ไม่ว่าประกันภัยชั้น1นะครับเรื่องของตัว Home Charger ที่เราให้เลยเป็นตัวยี่ห้อ Autel ที่เป็นตัว Smart นะครับแล้วก็อื่นๆพวกค่าบำรุงรักษานะครับประกันตัวรถหรือการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance 8 ปีนะครับหรือ 160,000 กิโลนะครับทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนมูลค่าโดยรวมอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับแต่ผมขออนุญาตเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเราพยายามทำราคามาค่อนข้างดีเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะว่าแบตเตอรี่ตรงเราเนี่ยมันอยู่ที่ 50 กว่ากิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะ enjoy เรื่องของตัวการที่เข้ามาตรการของตัว EV 3.5 ได้อย่างลงตัวนะครับเลยทำให้ราคา เปิดตัวราคาคาดการณ์ขายเนี่ยอยู่ที่ราคาที่ค่อนข้างดีเริ่มต้นจาก 899,900 นะครับแล้วก็ 949,900 นะครับอันนี้คือเป็นไฮไลท์แรกนะครับแต่ส่งมอบขออนุญาตนิดนึงอดใจรอนะครับสำหรับการส่งมอบล็อตนี้นะครับเราพยายามนำเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามดำเนินการในการที่จะเข้าร่วมมาตรการตัว 3.5 เพราะฉะนั้นจะมีการส่งมอบหลังจากที่เรา ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็ เราก็จะส่งมอบหลังจากประมาณเดือนพฤษภาคม นะครับนี่คือสิ่งที่จะขอให้ท่านทราบเรื่องของกำหนดการนิดนึง สำหรับการจองสิทธิ์นะครับก็เรียกจองสิทธิ์ในการที่จะรับตรงส่วนนี้ได้นะครับก็สามารถที่ติดต่อทางฝั่งของผู้จำหน่ายเราได้นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในช่วงของมอเตอร์โชว์เราบอกแล้วนะฮะว่ามีตัวรุ่นต่างๆอะไรบ้างแน่นอนครับเรายังมีรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันอยู่3รุ่นด้วยกันก็คือตัว ATTO 3 ที่เป็นรุ่น 480 รุ่นเมื่อสักครู่คือเป็นตัวรุ่น 410 ก็คือ 410 กิโลเมตรใช่ไหมครับแต่ตัว 480 เราก็ยังมีตัวปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับซึ่งเราไม่ได้เปิดตัว 480 เพราะว่าตรงส่วนนี้เราอยากให้ทางลูกค้าเนี่ยได้ enjoy ของตัวราคาของตัวรุ่นใหม่ก่อนนะครับ ขณะเดียวกัน แคมเปญมอเตอร์โชว์ เหมือนกันฮะพอเราเปิดเรื่องรุ่น เราก็บอกเรื่องของแคมเปญมอเตอร์โชว์เลยตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอนะครับ หลายๆแบรนด์อาจจะเริ่มต้นในเดือนหน้าแต่ตอนนี้เราคืนกำไรให้ทางลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะครับโดยนะครับรุ่นแรกนะครับ เราจะมีมอเตอร์โชว์นี้เป็นไฮไลท์ก่อนผมให้ดูไฮไลท์ก่อนว่าไฮไลท์ของตัวมอเตอร์โชว์แคมเปญเนี่ยรับเงินคืนสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับประกันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่2ปีนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับมีเรื่องตัว Level Care ต่างๆแล้วก็ Smart Home Charger นี่คือเป็นรวมหลายๆรุ่นนะฮะไม่ใช่รุ่นเดียวนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลง detail ในแต่ละรุ่นอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงบ้างนะครับ เริ่มจาก BYD Dolphin ก่อน ซึ่งเป็นณตอนนี้เป็นรถรุ่นที่เราขายดีที่สุดแล้วนะครับของตัวในบรรดาของตัวรถ BYD ของเรานะครับ มูลค่าโดยรวม อันนี้เพิ่มเติมขึ้นนะครับเป็น 220,000 บาทนะครับ โดยประกันภัยชั้น 1 2 ปีนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเรามีการให้ cashback เพิ่มเติมอีก 20,000 บาท ตัวเนี้ย 20,000 บาทเนี่ยในตัวรุ่น Extended นะครับ ตัวรุ่นของตัว Standard เนี่ยก็จะได้ตัวประกันภัยชั้น 1 2 ปีนะครับ แน่นอนครับ ครบถ้วน เรื่องของตัวบำรุงรักษายังมีอยู่ Home Charger ก็ยังได้อยู่เหมือนเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นส่วนที่เราต้องขอเรียนว่า แคมเปญมอเตอร์โชว์นะครับจำนวนจำกัด นะครับ เรามีเท่าไหร่เราก็ คงขอสงวนสิทธิ์เฉพาะรถรุ่นและสีที่มีเท่านั้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเป็นแคมเปญที่ที่สุดของปีนะครับ ในขณะเดียวกัน ATTO 3 ที่ผมเรียนไปครับว่ายังมีรุ่น 480 กิโลเมตร หรือรุ่น Extended ด้วยนะครับ กับรุ่นที่เรามีปัจจุบันของตัวรุ่นปัจจุบันที่บางท่านอาจจะต้องการ 410 เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่ได้รับเงินคืน 100,000 บาท และมีออปชั่นด้วยนะครับ ถ้าไม่เอา 100,000 บาท ดอกเบี้ย 0% เลย พร้อมกับเงิน Pocket Money เลยนะครับ เป็นเงินคืนอีก 20,000 บาทนะครับ และครบถ้วนเช่นกันนะครับ ก็คือส่วนของตัวประกันภัย Home Charger ทุกอย่างครบถ้วน มูลค่าโดยรวมนะครับ สูงสุดถึง 330,000 บาทเลยนะครับ สุดท้ายตัว Seal ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เรามียอดจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าคัน รุ่นที่สูงสุดคือตัว Dolphin Seal เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ที่ขายได้เป็นตัวการจดทะเบียนอยู่หลัก 3,000 กว่าคันนะครับ Seal รับเงินคืนสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทเลยนะครับ ซึ่ง 100,000 บาทเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Dynamic นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นเพิ่มขึ้นมาอีก 2 รุ่นนะครับ Premium และตัว Performance เดิมที ไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้เราจัดเต็ม ให้อีก 50,000 บาท ก็คือตัวรับเงินคืนสูงสุด ของตัว 2 รุ่นนั้นนะ 50,000 บาท พร้อมกับครบถ้วน เรเว่แคร์ ประกันภัยชั้น 1 นะครับ ตัว Home Charger ABB พร้อมการติดตั้งนะครับบำรุงรักษานะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมมูลค่าสูงสุดถึง 335,000 บาทนะครับ จะเห็นว่าไม่ต้องรีรอนะครับสำหรับตัว มอเตอร์โชว์แคมเปญนะครับและสุดท้าย ทั้งหมดนี้ย้อนหลังให้กับลูกค้าด้วยเช่นกันสำหรับลูกค้าที่ออกไปแล้วตั้งแต่ต้นปี นะครับ วันที่ 1 มกรา นะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญเนี่ยสิ้นสุดอยู่ที่วันที่ 30 เมษายนโอกาสดีๆเช่นนี้นะครับเรา คืนกำไรให้ทางคุณลูกค้าด้วยนะครับทั้งเรื่องของราคาที่เป็นราคาเดิมนะครับที่มีอยู่นะครับตั้งแต่ของตัวมาตรการ 3.0 อย่างต่อเนื่องนะครับ แคมเปญต่างๆนะครับมีทั้งเรื่องของตัว Cashback เงินคืนดอกเบี้ย 0% อย่างที่บอกนะครับมีเรื่องของตัวการที่มี Home Charger นะครับทุกอย่างครบถ้วนท่านแทบที่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ท่านเดินออกไปนะครับจับจองออกรถนะครับตรงส่วนนี้เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในงานวันนี้เองเนี่ยก็จะมี2ส่วนนะครับก็คือตัว ATTO 3 นะครับที่เราเปิดตัววันนี้นะครับในราคาที่เริ่มต้นที่ 899,900 บาท พร้อมกับแคมเปญนะครับตัวดอกเบี้ยพิเศษ 1.98 นะครับ ขณะเดียวกันมอเตอร์โชว์แคมเปญออกมาแล้วครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับท่านที่ลังเลหรือท่านที่จะรอแคมเปญมอเตอร์โชว์ไม่ต้องรอแล้วนะครับวันนี้ขอให้ท่านไปที่โชว์รูมเราแล้วก็ รีบจับจองแล้วก็รีบใช้สิทธิ์ก่อนเพราะเนื่องจากว่ารถมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับนะขอบคุณนะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณวิสิตพิทยวิริยากุลด้วยนะคะ